สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตี้ก็จะมาแนะนำกาแฟของ WHYCAP ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Butterfly ค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะที่เราทำตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยคำนึงถึงการดื่มกาแฟที่เป็น Black Coffee และเป็นเพื่อสุขภาพนะคะ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ที่ทำขึ้นมาเลยก็คือสำหรับคนที่มองว่าเอ๊ะกาแฟ Black Coffee เนี่ยดื่มยากมากเนี่ยตี้อยากจะบอกได้เลยว่าตัวนี้ต้องลองค่ะ สามารถดื่มได้ง่าย ๆนะคะ ตี้มีเพื่อนหลายคนค่ะ ที่ตี้ก่อนทำกาแฟตัวนี้ออกมานะคะ ตี้ก็ได้ทำหลอดทดลองให้ดื่มอะค่ะ ซึ่งเพื่อนที่ไม่เคยดื่มกาแฟนะคะ คือเขาดื่มกาแฟเขารู้สึกว่าขมไม่อร่อยแล้วก็ใจสั่นนะคะ พอมาลองรสนี้นะคะ ตัว Butterfly เนี่ยค่ะ เขากลับเป็นคนที่ชอบกาแฟแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ ตี้จะเปิดให้ดูนะคะว่าภายในกล่องเนี่ยเป็นแคปซูลที่เราเนี่ยพิถีพิถันในการแพ็คมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าแคปซูลที่อยู่ในกล่องเนี่ยจะไม่มีบุบเลยนะคะ พอได้มาจากโรงงานนะคะที่แพ็คให้เนี่ยเราจะต้องมาคัดอีกทีหนึ่งค่ะว่าแคปซูลเนี่ยจะต้องไม่มีบุบนะคะ เห็นไหมคะว่าแคปซูลไม่มีบุบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวฟอยล์นะคะ หรือว่าตัวถ้วยแคปซูลเนี่ยเห็นไหมคะแทบจะไม่บุบเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะมีอยู่ 2 เหตุผลด้วยกันค่ะ เหตุผลที่1นะคะ ถ้าแคปซูลหรือฟอยล์บุบนะคะ จะทำให้อากาศเข้า เมื่ออากาศเข้าเนี่ย กาแฟนะคะก็จะมีอายุรสชาติที่เปลี่ยนแปลงไปและเก็บได้น้อยลงค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะก็คือว่าถ้าแคปซูลเนี่ยมีบุบนะคะ มีลักษณะไม่สมบูรณ์ ถ้าเราหยอดลงไปในเครื่องอะค่ะ มีความเสี่ยงที่จะทำให้เครื่องเสียนะคะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะมาเป็นกาแฟ WHYCAP เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะพยายามทำกาแฟที่ออกมาแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้า แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคทุกๆมิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล่อง เรื่อง ถ้วยแคปซูลนะคะ แล้วก็เรื่องรสชาติและกลิ่นตรงนี้สำคัญมากๆอ้อลืมบอกไปค่ะ สุดท้ายนะคะ กาแฟแคปซูลของ WHYCAP ทุกตัวนะคะ มีเลขที่อย.